และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนไม่ได้เรียงตามลำดับหมายเลขสี่คนสุดท้ายบนเวทีได้แก่ โคราชหนึ่งสี่เจ้าบ่าย คนที่สองครับโคราชศูนย์สามครีมา คนที่สามครับโคราชศูนย์สี่เจนนี่ และคนสุดท้ายครับ โคราช ศูนย์แปด บี คุณผู้ชมครับและนี่คือสี่คนสุดท้ายบนเวทีมิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบห้า ในรอบนี้ครับทั้งสี่สาวงามบนเวทีจะต้องตอบคำถามซึ่งเป็นคำถามเดียวกันนะครับพิธีกรจะอ่านคำถามทั้งหมดสองรอบโดยจะเริ่มต้นจากผู้เข้าประกวดหมายเลขน้อยไปหาหมายเลขมาก สาวๆฟังนะครับ คำถามสำหรับรอบสี่คนสุดท้ายมิสแกรนด์นครราชสีมา สองพันยี่สิบห้า จากการที่คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอ็ม จี ไอ ได้เปิดเผยว่า เอ็ม จี ไอ เตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปภายใต้สโลแกนบะหมี่มหาชนนำร่องสูตรแรกคือรสซุปหมู โดยจะมีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่สามกันยายน หากคุณได้เป็นมิสแกรนด์นครราชสีมาและได้มีโอกาสเข้าพบคุณณวัฒน์คุณจะใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอบะหมี่มหาชนรสชาติใดเพิ่มเติม และเพราะอะไรจึงนำเสนอรสชาติดังกล่าว จากการที่คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอ็ม จี ไอ ได้เปิดเผยว่า เอ็ม จี ไอ เตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ภายใต้สโลแกนบะหมี่มหาชน นำร่องสูตรแรกคือรสซุปหมู โดยจะมีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม กันยายน หากคุณเป็นมิสแกรนด์นครราชสีมา และได้มีโอกาสเข้าพบคุณณวัฒน์คุณจะใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอบะหมี่มหาชนรสชาติใดเพิ่มเติม และเพราะอะไรจึงนำเสนอรสชาติดังกล่าว เชิญคนแรกครับ โคราช ศูนย์สาม ครีมา
ค่ะสำหรับคีมานะคะ ก็จะนำเสนอความเป็นไทยก็คือรสชาติต้มยำกุ้งค่ะ เพราะว่าต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติของคนไทย ซึ่งคนไทยโดยปกติขอโทษค่ะ ซึ่งคนไทยโดยปกติชอบอาหารที่มีความแซ่บรสจัด ก็คีมาก็จะยกตัวอย่างเป็นต้มยำกุ้งค่ะ เพราะว่าคนไทยเท่ากับแซ่บค่ะ
ขอบคุณโคราช ศูนย์สาม ครีมาครับ ถัดไปโคราช ศูนย์สี่ เจนนี่ สิริโสภา
เจนนี่จะเสนอบอสณวัฒน์ในรสชาติผัดหมี่โคราชค่ะ เพราะว่าผัดหมี่โคราชคือซอฟต์พาวเวอร์ของชาวโคราช และเจนนี่จะเสนอบอสณวัฒน์ในฐานะมิสแกรนด์นครราชสีมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโคราช ศูนย์สี่ เจนนี่ครับ ต่อไปเรียนเชิญโคราช ศูนย์แปด บี
เมื่อกี้มีหมี่โคราชแล้วเนาะที่ตอบก็ก็ตอบไปแล้วอ่ะที่นี่ของดีโคราชอีกอย่างหนึ่งก็ขนมจีนน้ำยาประโดกนั่นเด้ หมอปลาร้าจ้ะ หมอปลาร้าไปเลยจ้ะ บอกเลยว่าถ้าอยู่ในมือของบอสณวัฒน์แล้วรับรองหมอปลาร้าโคราชได้ไปถึงได้เป็นแบบว่ามหาชนแน่นอนแล้วก็ทำให้หุ้น เอ็ม จี ไอ ได้เติบโตแน่นอนจากตัวแทนมิสแกรนด์โคราชเดี๋ยวน้องบีขายของเองเพราะว่าเองเป็นแม่ค้าอยู่แล้วจ้า
ขอบคุณโคราช ศูนย์แปด ครับ และคนสุดท้ายครับ โคราช หนึ่งสี่ เจ้าป่า
ค่ะสำหรับปายนะคะ ถ้าบอสผลิตรสแรกเป็นซุปหมูนะคะ ปายจะผลิตเป็นซุปผักค่ะ เพื่อเอาใจสายวีแกนนะคะ เพราะว่าบางคนก็คือไม่ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ ปายจะผลิตซุปผักขึ้นมาให้ทุกคนได้รับประทานค่ะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วนะคะ ยังช่วยส่งเสริมองค์กรให้พัฒนาในด้านต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของ สี่ คนสุดท้ายบนเวทีมิสแกรนด์นครราชสีมานะครับ